UPDATE stimulus check หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ เงินช่วยเหลือรอบ สาม ล่าสุดข้อเสนอของโจไบเดนกำลังโดนโจมตีจากสมาชิกสภาจากทั้งสองฝ่าย ทางฝั่งริพับลิกันเห็นว่าบิลฉบับนี้มีงบประมาณที่สูงเกินไป ในขณะเดียวกันเดโมแครตก็เห็นว่าข้อเสนอเช็ค หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนั้นไม่ตรงกับคำสัญญาของโจไบเดนที่บอกว่าจะให้ สองพัน เหรียญ และกล่าวว่ารู้สึกเหมือนถูกทรยศ ก็เหลืออีก สอง วันเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะถึงวันพิธีสาบานตนของโจไบเดน และหลังจากขึ้นรับตำแหน่ง ไบเดนสัญญาว่าจะมีการแจกจ่ายวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับชาวอเมริกัน หนึ่งร้อย ล้านคนภายใน หนึ่งร้อย วันแรกที่ตนได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ วัคซีนโควิด สิบเก้า ตัวที่ สาม และ สี่ กำลังจะออกมานะคะ หลังจากที่ดรแอนโทนี ฟาวชีออกมากล่าวว่า วัคซีนของบริษัท AstraZeneca และ Johnson แอนด์ Johnson จะได้รับการรับรองภายในอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านี้ในสหรัฐอเมริกา รัฐแคลิฟอร์เนียออกมาเตือนถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัท Moderna นะคะ หลังจากมีผู้ที่ได้รับวัคซีนกลุ่มหนึ่งในเมืองซานดิเอโกมีอาการแพ้สูงกว่าปกติ อัปเดตเรื่อง Student Loan นะคะ รัฐบาลไบเดนมีแผนที่จะระงับการจ่ายหนี้นักเรียนออกไปอีก หลังจากทางการมีการยกเว้นการจ่ายหนี้ส่วนนี้มาตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้ว สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกเชื้อชาติ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายงานข่าวอเมริกา และอัปเดต Stimulus Check สาม ประจำวันที่ สิบแปด มกราคม Happy เอ็ม แอล เค Day นะคะทุกคน ทุกวันนะคะลีก็จะมารวบรวมสรุปข่าวสารต่างๆในอเมริกา และรายงานให้คุณฟังอย่างเข้าใจง่ายที่สุดนะคะ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และหากใครอยากจะติดตามก็อย่าลืมกด subscribe ได้ที่ด้านล่างนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเช็ครอบที่สาม สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเช็ครอบที่สอง หกร้อย เหรียญ คุณสามารถเข้าไปเช็คสถานะเช็คของคุณได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ทาง ไอ อาร์ เอส ได้แจกจ่ายเช็ครอบสอง ครั้งสุดท้ายออกมานะคะ เป็นเช็คและบัตร debit card ออกมาในวันที่ สิบห้า มกราคม หรือว่าวันศุกร์ที่แล้ว เช็คจำนวนหลายล้านใบนะคะ ก็กำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางไปยังตู้จดหมายของคุณ สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับนะคะ โดยเงิน หกร้อย เหรียญนี้จะมาในซองจดหมายสีขาว ประทับตา ยู เอส Treasury และสำหรับคนที่ทำ tax กับ TurboTax เอช แอนด์ อาร์ Block หรือ Jackson Hewitt นะคะ ทางบริษัทเหล่านี้หลังจากที่มีปัญหานะคะ ก็ได้ออกมาชี้แจงว่าจะมีการแจกจ่ายเช็คให้คุณลูกค้าภายในอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้า หากสุดท้ายแล้ว คุณไม่ได้รับเช็ครอบสอง หกร้อย เหรียญนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณถูกตัดสิทธิ์โดยสิ้นเชิง คุณสามารถไปเคลมเช็ครอบที่สอง หกร้อย เหรียญนี้ได้ตอนไปทำ tax return ของปี สองพันยี่สิบ ซึ่งก็จะเปิดเริ่มทำการในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะคะ ส่วนความคืบหน้าของเช็ครอบที่สามที่อยู่ในบิลฉบับ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ตอนนี้ก็เจอกับอุปสรรคมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากนักการเมืองในพรรคเดียวกันของโจไบเดนหรือจากฝั่งตรงข้ามอย่างริพับลิกัน ทางฝั่งเดโมแครตอย่างเช่น คอรี บุช และ เอ โอ ซี ก็เห็นว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนั้นน้อยไป และที่สำคัญนะคะ ไม่ตรงกับที่ไบเดนเคยให้สัญญาไว้ตอนไปหาเสียงเลือกตั้งที่บอกว่าจะให้ สองพัน เหรียญ ส่วนทางฝั่ง ริพับลิกัน ก็บอกว่าบิลฉบับ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญนี้ใช้งบประมาณประเทศที่สูงเกินไป ทางนักวิเคราะห์หลายท่านก็ให้ความเห็นว่าการผ่านบิลฉบับที่มีมูลค่าเกือบ สอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐออกมานั้น อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะเป็นงบประมาณจำนวนที่สูงมาก อาจจะต้องใช้เวลาถกเถียงแล้วก็แก้ไขข้อเสนอต่างๆ เป็นเวลานาน เพราะว่าจะต้องทำให้ข้อเสนอทุกอย่างนั้นสมเหตุสมผลและเป็นที่ยอมรับได้จากทั้งสองฝ่าย และบอกว่าหากสภาสหรัฐสามารถแยกเรื่องเงินช่วยเหลือรอบสาม ไม่ว่าจะ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญหรือ สองพัน เหรียญนั้น ออกมาเป็นฉบับเดียวๆ นำเรื่องเข้าสู่สภาแล้วก็ให้โหวตกัน แบบนี้จะมีสิทธิ์ผ่านมติได้ง่ายกว่า เพราะว่าในบิลฉบับ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญนี้ มีทั้งเรื่องของการจ่ายเงิน unemployment benefit สำหรับคนว่างงาน สี่ร้อย เหรียญต่ออาทิตย์ ยาวไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด การขึ้น Child Tax Credit รวมไปถึงการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้เป็น สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมง ทั่วสหรัฐทุกรัฐในอเมริกา รวมอยู่ในนั้นด้วย อาจจะทำให้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทุกข้อเสนอที่กล่าวมาจะได้รับเสียงข้างมากในสภา เพราะในขณะที่นักการเมืองจะต้องหาข้อสรุปกันให้ได้ในเรื่องของการผ่านบิลฉบับ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญนี้ วุฒิสภาสหรัฐก็จะต้องทำงาน เดินหน้าทำการถอดถอนทรัมป์ออกจากตำแหน่งต่อ ซึ่งจะเริ่มต้นหลังจากวันที่ ยี่สิบ มกราคม ก็เรื่องก็วุ่นวายนะคะในสภาสหรัฐ เราไปต่อกันที่เรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ที่โจไบเดนได้สัญญาว่าจะจ่ายวัคซีนนี้ให้แก่ชาวอเมริกันกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน และจะทำให้สำเร็จภายใน หนึ่งร้อย วันแรกที่ตนขึ้นรับตำแหน่ง ล่าสุดวัคซีนของบริษัท Moderna ล็อตหนึ่งนะคะ ที่จ่ายในรัฐแคลิฟอร์เนีย ก็เกิดปัญหา ดอกเตอร์เอริกาแพน นักระบาดวิทยา จากรัฐแคลิฟอร์เนีย ได้ออกมาให้ผู้บริการสาธารณสุขทุกท่าน หยุดจ่ายวัคซีนของบริษัท Moderna นะคะ หลังจากการจ่ายวัคซีนนี้ในเมืองซานดิเอโก ผู้ที่ได้รับวัคซีนมีอาการแพ้เป็นจำนวนมากกว่าปกติ รัฐแคลิฟอร์เนียได้รับวัคซีนของบริษัท Moderna กว่า สามแสนสามหมื่นสามพัน โดสนะคะ หรือคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของวัคซีนทั้งหมดที่มีการแจกจ่ายในสหรัฐอเมริกา ส่วนกลุ่มคนที่เกิดอาการแพ้รุนแรงจากการรับวัคซีนนี้ ก็เป็นกลุ่มคนที่ไปรับวัคซีนบริษัท Moderna ที่เพตโก้พาร์คนะคะ โดยอาการแพ้นั้นก็เข้าขั้นรุนแรง และบางคนต้องเข้ารับการดูแลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเลยทีเดียว ซึ่งการแพ้นั้นก็เกิดขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าร่างกายของทุกคนก็ไม่เหมือนกัน แต่ที่มีปัญหากับวัคซีนตัวนี้ที่ซานดิเอโกก็คือ มีคนจำนวนที่สูงกว่าปกติ ที่ได้รับวัคซีนแล้วมีอาการแพ้เกิดขึ้น ดรเอริก แมคโดนัลล์ director ของศูนย์ระบาดวิทยาที่เมืองซานดิเอโกนะคะ ก็ได้ออกมาบอกว่าสำหรับวัคซีนโควิด สิบเก้า จะมีแนวปฏิบัติที่เฉพาะเจาะจงที่ผู้ให้บริการวัคซีนนั้นจะต้องปฏิบัติตาม นั่นก็คือการสังเกตอาการของผู้ที่ได้รับวัคซีน สิบห้า นาทีหลังจากที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว และนานกว่านั้นหากผู้ที่ได้รับวัคซีนนั้นมีปัญหาสุขภาพอื่นๆ แทรกซ้อนนะคะ ที่อาจจะนำไปสู่อาการแพ้ต่างๆได้สำหรับเพตโก้พาร์คที่เมืองซานดิเอโกก็ถือว่าเป็นสถานที่จ่ายวัคซีนแห่งที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ โดยสามารถจ่ายวัคซีนได้ถึง ห้าพัน เข็มในหนึ่งวัน ส่วนทางด้านบริษัท Moderna ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นแก่เรื่องนี้ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะว่าสำหรับวัคซีนของบริษัท Moderna นั้น จะมีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่า ซึ่งอาจจะมีปัญหาแค่ล็อตนี้เท่านั้นนะคะ ที่แจกจ่ายในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งตอนนี้นะคะในสหรัฐอเมริกาก็มีวัคซีนโควิด สิบเก้า สองตัวได้แก่ของบริษัทไฟเซอร์และของบริษัท Moderna ทางด้านดรแอนโทนี ฟาวชีนะคะ ก็ได้ออกมาบอกว่าวัคซีนของบริษัท Johnson and Johnson และ AstraZeneca จะได้รับการรับรองในอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าในสหรัฐอเมริกา สุดท้ายนะคะสำหรับผู้ที่จะวางแผนไปรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ในเร็วๆนี้ ก็ขอแนะนำให้คุณศึกษาข้อมูลก่อนนะคะสำหรับวัคซีนตัวที่คุณจะไปรับว่ามีผลข้างเคียงอะไรบ้างสำหรับผู้ที่มีอาการแพ้ พี อี จี หรือ Polysorbate นะคะ ซึ่งเป็นส่วนประกอบหนึ่งในวัคซีนโควิด สิบเก้า ทางผู้เชี่ยวชาญก็ไม่แนะนำให้คุณไปรับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ นอกจากนั้นทาง ซี ดี ซี นะคะ ล่าสุดก็ได้ออกมาเตือนให้งดเว้นการฉีดวัคซีนอื่นๆ อย่างเช่น flu shot สิบสี่ วันก่อนที่จะไปรับวัคซีนโควิด สิบเก้า เพราะเหตุผลก็คือตอนนี้ยังไม่มีการทำวิจัยอย่างละเอียดถึงความปลอดภัยของวัคซีนโควิด สิบเก้า ในกรณีที่มีการฉีดร่วมกับวัคซีนตัวอื่นๆ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ หากคุณวางแผนที่จะไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และคุณมีปัญหาทางด้านสุขภาพ รับประทานยาหลายตัวหรือว่ามีภูมิคุ้มกันร่างกายที่ค่อนข้างต่ำ และกังวลเกี่ยวกับวัคซีนนะคะ ก็แนะนำให้คุณไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือว่าแพทย์ประจำตัวของคุณก่อนที่จะไปรับวัคซีนนะคะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย